สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่น Violet นะครับในตำแหน่ง carry นะเพื่อนๆเกมนี้ก็หยิบมาชนกับวิปนะ ก็ Violet นี่เป็นอีกหนึ่ง carry หนึ่งที่ damage นี่ค่อนข้างจัดนะในช่วงกลางถึง late game นะครับ ก็นานๆจะได้หยิบฮีโร่ตัวนี้มาลง rank ครับ วันนี้ก็ถือโอกาส ได้เล่นนะ แต่ว่าคลิปนี้ก็อัดไว้นานแล้วอัดไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับ แต่ว่าก็เพิ่งมีเวลามาพากย์นะ เพราะว่า ทำงานประจำ5 วันเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะโอเค ต้นเกมเราก็ trade กับวิปไปนะครับ แต่ต้นเกมนี่ถ้าคีเราแตกนี่ก็วัดกับวิปสบายๆนะ เพราะวิปต้นเกมก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิป ขอแนะนำร้านเติมเกม ร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100%นะครับ rate ราคาสุดคุ้มสุดปัง ก่อนจะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey ก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับ แล้วก็รางวัลสูงสุด 110 คูปอง เพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือว่า add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับ ก็ไปเติมกันเยอะๆนะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โอเคเราก็ trade ส่วนไปนะ แต่ว่าไวเลตนี้ต้นเกมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ มันจะเก่งๆช่วงกลางถึง late game นะสำหรับไวโอเลตนะครับ จริงๆไวเลตนี่2-3ชิ้นนี่ก็ค่อนข้างเวอร์นะ เพราะเป็นอีกหนึ่ง carry หนึ่งที่ damage กายภาพนี่ค่อนข้างแรงนะ อันนี้พูดกันตรงๆเลยนะ และแต่ก่อนเนี่ยผมชอบเล่นด้วยนะสำหรับ carry ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวต้นเกมเราก็ฟาร์มไปก่อนนะ ตีพวกแมลงกุจีพวกนกไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะสำหรับต้นเกมเนาะ เพราะไวโอมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะต้นเกม แต่ว่าถ้าคีมันแตกต้นเกมนี้มันก็ค่อนข้างแรงนะครับ โอเค แล้วก็ฟาร์มนกฟาร์มแมลงกุจีไปนะครับ และเกมนี้คู่กลางอย่างแก๊กกับอิลูเมียนี่ซีซีค่อนข้างแน่นนะ ผมอาจจะเล่นเล่นได้ค่อนข้างง่ายอยู่นะในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอแก๊กเล่นให้นะ และเกมนี้นี่แก๊กเล่นค่อนข้างดีด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็รอแก๊กดึงมาก่อนนะครับ อันนี้ผมก็หาวิวสี่นิดนึงนะ เพราะว่าจะ2 นาทีนะครับมังกรจะขึ้นนะ เดี๋ยวเราไปโซน dark นิดนึงนะครับ อันนี้เล่นเป็นลนคาลด cooldown นะในช่วงต้นเกมนะครับผมจะได้ปาตะปูใส่เวทได้แบบต่อเนื่องนะ โอเค อันนี้ก็มังกรเกิดแล้วนะครับ ยังไงเรายังไง พาแก๊กไปเอาเวล4ก่อนดีกว่าเพราะ wave บนกำลังมานะครับผม อาจจะพลาดติดๆขัดนิดนึงครับเพราะว่าหายไป 5 วันเลยนะ
殺す気でやるし。
ช่องพี Toey นะครับผมติดงานนะ ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่นะครับ วันหยุดก็มาจัดกันแล้วเหมือนตรงกลางโบบาลอนจะเปิดนะครับ จังหวะนี้ยังไงแล้วโอเมนเราล้มไปแล้วโบบาลอนได้ไหม1 kill นะซานิเราตายนะครับผมแล้วแก๊กเหมือนจะดึงหรือเปล่าช็อตนี้แก๊กดึงปั๊บกด ulti เข้าหัวครับคมๆครับจังหวะนี้แล้วอิวเมียจานบินล่อนใส่หัวครับจังหวะนี้แล้ววิปเหมือนจะเข้ามาผม flick ใส่ครับจังหวะนี้แล้ววิปก็ flick หนีครับแล้วอุ้ยแล้วมูราดเหมือนจะวืดนะจังหวะนี้แล้วมูราดสับฟรีอยู่ครับจังหวะนี้ยังไง แล้วไฮโน่กำลังปาหอกครับแล้วผมกิ้งหลบอยู่ผมกิ้งหลบอยู่แล้ววิปเหมือนจะมาครับเรียบร้อยครับผมวิป flick เอ้ยกิ้งเข้ามานะเรียบร้อยครับ ป่าเราล่วงไปแล้วนะเรียบร้อย โอ้ fight เมื่อกี้เหมือนเราจะได้นะเฮ้ยแล้วเหมือนแก๊กจะดึงนะช็อตนี้แล้วไฮโนย้อนเวลากลับไปที่ร่างเงานะโอ้โหช็อตนี้ โอ้โห ไม่มีใครได้อะไรเลยนะผมฝั่งตรงข้ามได้แค่มังกรนะเราได้ kill มา2นะครับหรือว่าฝั่งตรงข้ามนี่โอ้โห รอดเฉยเลยนะเอาดี โอ้เอาเรือแก๊กดึงครับจังหวะนี้แล้วผมกด ulti เข้าหัวทางของวิบไปนะแล้วซานิสสับเข้าหัวทางของแก๊กไปนะช็อตนี้โอ้โหเรียบร้อยครับอิลูเมีย ulti ลงกระบาลครับวิบหัวทิ่มนะโอ้โห โอ้พากไม่ทันเลยช็อตนี้ โอ้จังหวะเมื่อกี้นี่แก๊กดึงค่อนข้างสวยนะครับผมแต่ซานิสมันสับส่วนนะดิ โอ้โหแก๊กเลยล่วงเลยนะ แต่อย่างน้อยก็ได้วิบมาอยู่นะครับผม เมื่อกี้นี้ทางของอิลูเมียนี่กด ulti ยัดหัวเลยนะครับผมวิบล่วงเลยนะ โอเค ซานิสเลือกครึ่งหลอดวะไอซานิสเลือกครึ่งหลอดวะยิงตะปูเข้าหัวเรียบร้อยครับผมตะปูใส่เอาเว้ครับผมปักที่กลางกระบาลนะครับผมซานิสล่วงนะโอ้โหได้กะไอได้บนหรือเปล่าเนี่ยช็อตนี้ โอ้ช็อตนี้ได้บนด้วยนะครับผมโอ้โหถือว่าค่อนข้างคุ้มจะจัด โอ้ อะไรจะขนาดนั้นนะวัยรุ่น โอ้อันนี้เราก็ฟาร์มรัวๆเลยครับผม ตีออบจง object ไปนะ โอเค
答えがない問題もあるでしょ。
โอ้ตังผม 2,600แล้ววะ สบายสบายแล้วเหมือนเพื่อนจะเรียบร้อยครับผมได้ไปหนึ่ง kill แล้วตีธรรมดาไปแล้วไวโอตีธรรมดาไปช็อตนี้แล้วไวโอฟิกยิงแล้วตีธรรมดาครับผมเรียบร้อยครับผมยังไงแล้ว mana ไวโอหมดแล้วแต่ไวโอเหมือนจะเล่นต่อ โอ้โหปาตะปูเข้าหัวครับผมคมๆนะช็อตนี้ไวโอได้มา2 kill นะครับผม mana หมดแต่ตีสดๆอ่ะ แต่ยังไงครับผมเหมือนจะเอาทางของนาคอสนะ โอเคบนเราแตกนะเหมือนผมจะไปเล่นข้างล่างแล้วนะครับแต่อาจจะแวะกลางนิดนึงนะ แวะสกิดกลางนิดนึงนะไม่ได้กลางหรือเปล่าช็อตนี้ โอ้แล้วแก๊กดึงโซนไปหนึ่งทีโอเคได้กลางนะถือว่าค่อนข้างคุ้มจัดๆนะช็อตนี้ โอเคเลือดผมไม่มีแล้วก็กลับแปลเลือดก่อนนะครับ โอเคที่ผมสลับเลยหรือเปล่าช็อตนี้ โอเคยังไม่สลับนะ สลับหรือเปล่าโอเมนไปล่างแล้วจริงๆโอเมนต้องเดินขึ้นบนนะผมว่าผมมากลางแล้วแต่ว่าขณะ
私が私であるためだもん。
เพื่อนเหมือนจะอยู่ข้างล่างนะครับแต่ผมเคลียร์กลางนิดนึงเพราะว่าอิลูเมียอยู่ข้างล่างนะครับแล้วเหมือนข้างล่างจะมีประเด็นนะแก๊กล่วงมาแล้วนะผม โอเคผมกำลังไปนะช็อตนี้ โอ้ยเราวิบอะไรจะขนาดนั้นนะ โอ้ยเราเยอะจัดช็อตนี้โอ้โหแล้วผมเหมือนจะไปไม่ได้วะ โอ้แล้วโอเมนโอ้เรียบร้อยตายหมดเลยครับช็อตนี้โอ้โหแย่เหมือนกันนะ ช็อตนี้เพื่อนเราไปเสีย3ตัวเลยนะครับเดี๋ยวผมไปเคลียร์กลางนิดนึงนะช็อตล่างนี่เพื่อนเราเสียค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเหมือนโบบาลอนจะไปเล่นกับบูลาดนะแล้วรอดหรือเปล่าโอเคโบบาลอนโยกออกมาได้อยู่นะเดี๋ยวผมเคลียร์กลางนิดนึงนะครับป้อมล่างแตกได้นะแต่ป้อมกลางห้ามแตก
私だって殺す気でやるし。
นะครับผมเราจะได้เดินง่ายๆหน่อย แต่ว่าทีมเราเนี่ยคู่กลางซีซีค่อนข้างแน่น key หลักนี่อยู่ที่แก๊กเลยครับแก๊กกับอิลูเมียนะเดี๋ยวผมจะจ่าย damage ให้คมๆเลยดีกว่า จ่ายให้แบบทุกดอกอะเน้นๆนะ โอเค ก็ไวโอก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ลูกรักเลยนะแต่ปัจจุบันก็ไม่ค่อยได้เล่นนะสำหรับไวโอครับจังหวะนี้กิ้งไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วกิ้งไปให้ซานิสเรียบโอ้โหครับผมกดตะปูเข้าหัวครับจังหวะนี้แล้วอุ้ยแล้วแก๊กดู3อุ้ยดู2ครับจังหวะนี้ผมกิ้งหลบไปหนึ่งทีโอ้โหเรียบร้อยโดนนาคอสซิยอนะจังหวะนี้เรียบร้อยล่วงครับผมแต่ก็ได้มาอยู่นะแล้วเหมือนข้างล่างจะบิวเดนมาตัดมาครับจังหวะนี้เอาตะปูคัดยัดหัวครับจังหวะนี้เรายิงเข้าซานิสอยู่แล้วไขเข้าไปหนึ่งทีแล้วกิ้งยิงอยู่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหยังไงแล้วแก๊กเหมือนจะดึงได้ครับจังหวะนี้ปาระเบิดเข้าหัวเรียบร้อยล่วงครับผมโอ้โหเกมตัดไว้จัดนะครับ โอ้ยแล้วกดวิบไปหนึ่งทีครึ่งหลอดอุ้ยดอกเดียวครึ่งหลอดปับปับเข้าหัวโอ้ยเอาป้อมก่อนจังหวะนี้ยังไง อุ้ย อุปาตะปูใส่เอาไว้เข้าหัวนะสำหรับไวโอ skin นี้นะ ค่อนข้างมี impact ต่อการเล่นเลยครับผม skin นี้นะ ยัดเข้าหัวไปหนึ่งทีเรียบร้อยล่วงครับผมโอ้โห warp โชว์ไปหนึ่งทีนะไฮโน่ครับผมตายคา ulti นะ โอ้ย ulti ของไวโอนี่ลูกหัวคมๆนะ damage นี่โคตรหนักเลยครับผมเป็นอีกหนึ่ง carry นะที่ผมบอกเลยว่ามีแต่ damage pure ๆเลยนะครับผมในช่วงกลางถึง late game นี่ยิงตัวบางๆทีดึงนัดละครึ่งหลอดเลยนะครับผม โอเคยังไงช็อตนี้แล้วสกอร์ผมค่อนข้างดูดีนะ เฮ้ยแล้วเหมือนเฮ้ยซานิสยังไงวะนะเฮ้ยโอเคยังได้อยู่แก๊กยังออกได้อยู่นะ โอเค ถือว่าเกมนี้เรายืนค่อนข้างดีนะหาเหลี่ยมค่อนข้างดีอยู่ครับช็อตนี้ หาเหลี่ยมยิงค่อนข้างดีอยู่ โอเคเวทบูเลยแล้วกันเนาะ ยังไงครับผมก็จะเล่นพยายามเล่นกับแก๊กนะมีอิลูเมียช่วยด้วยนะครับผม โอเคคลายป้อมตรงกลางไปนะช็อตเด แต่ late game ฝั่งตรงข้ามวิปก็ค่อนข้างเก่งนะครับก็ต้องระวังแล้วจุดนี้ด้วยนะ โอเค อันนี้เราเดิน3เลยนะครับผมให้แก๊กเล่นให้ก่อนนะมีอิลูเมียเจนซีไว้ด้านหลังนะครับ damage หลักๆก็น่าจะมาจากผมเนี่ย อาจจะพูดแบบติดขัดนิดนึงนะพูดเร็วนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยนะเอ้ยลูกหมาเหมือนจะมาสับผมว่าแล้วผมโยกออกได้หนึ่งที แล้วกด ulti เข้าหัวคมๆครับจังหวะนี้ล่วงครับเอ้ยยังไงเอ้ยโอเคได้อยู่นะโอ้โห แหมวิบยังรอดนะช็อตนี้ ยังไง แล้วมูหลานี่ห้าวปัดห้าวปัดเลยช็อตนี้ แล้วผมเดินอยู่ กำลังเดินแอคอยู่จังหวะนี้ โอ้แล้วเอาเรียบร้อยครับล่วงครับผมปาระเบิดเข้าหัวนะ skill 2โอ้โหแล้วแก๊กดึงแม่นจัดๆนะช็อตนี้ เอ้ยแล้วเหมือนนาคอสจะหลุดเดี่ยวโรนโดหรือเปล่าโอ้ยแล้วผมโดนว่ะ flick ออกไปหนึ่งที แล้วกด ulti เข้าหัวทางของซานี่ครับเราวิ่งออกนิดหนึ่งนะช็อตเดโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่มาค่อนข้างเยอะนะ เกมนี้ต้องระวังซานี้เป็นพิเศษนะค่อนข้างอันตรายนะผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนาะ แล้วเพื่อนเราได้หรือเปล่าโอเคเพื่อนเรายังได้อยู่นะครับ แล้วจังหวะนี้โอ้โห ulti โซนไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหยังไง แล้วขออนุญาตอาบูนิดนึงโอ้ยแล้ววิบมาว่ะโอ้โหแล้วแก๊กดึงไม่โดนโอ้โหช็อตนี้ผมล่วงนะโอ้ช็อตนี้หิวไปนิดนึงนะเรียบร้อยครับผมโอ้โห อ้าวแล้วจังหวะนี้กด ulti เข้าหัวทางของมูหลานะโอ้โหแล้วมูหลารอดไปได้นะช็อตนี้ โอ้โหตัดมาทีนึงเหมือนจะมีประเด็นอยู่แล้วนะเพื่อนๆ แต่สกอร์ผมก็ยังดูดีอยู่นะ แต่ตอนนี้รูปเกมค่อนข้างทรงๆแล้วนะครับอันตรายนิดนึงนะเพื่อนๆ ก็ต้องรอเพื่อนเขาเสิร์ฟให้นะ รอแก๊กกับอิลูเมียทำซีซีให้นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นนะไม่ต้องรีบอะไรมากโอ้ยโอ้โหแล้วครึ่งหลอดนะผมบอกแล้วครับจังหวะนี้ เราไปโอยัดพุ่งไปหนึ่งเทจังหวะนี้เราซานิสเหมือนจะสับนะ แล้วยังไงโอ้ยผมกดวิปแล้วโยกออกไปหนึ่งเทจังหวะนี้ยังไงแล้วมูหลาเหมือนจะยิงมูหลาเหมือนจะสับไม่ได้ยิงแล้วผมหาเหลี่ยมยิงอยู่ครับจังหวะนี้ยังไงแล้วได้มูหลามาหนึ่งตัว แล้วกดไปหนึ่งทีครับโอ้โหออกนิดนึงนะโหแล้วแก๊กดูดโซนได้ผมปะออกนิดนึงนะครับผมช็อตนี้เราเสียหลายตัวนะ ภาคไม่รู้เรื่องแล้วเพื่อนๆเกมมันไวจัดนะ โอ้โห ออกนิดนึงนะช็อตเมื่อกี้นี้ โอ้เมื่อกี้กดทางของวิปไปครึ่งหลอดนะแต่ว่ากลัววิปจะสวนนะเพราะ late game วิปก็ค่อนข้างแรงนะครับ เฮ้ยแล้วยังไงโอเมนโดหรือเปล่าน้องโอเมนโดหรือเปล่าแล้วแก๊กดึงสวนว่ะโอ้ยเกือบได้ว่ะช็อตนี้ ค่อยๆเล่นหนาค่อยๆเล่นหนาโอ้ยกดไปเด็กเทโอ้โหลูด ulti เข้าหัวครับโอ้โห ฝั่งข้ามรอดว่ะ โอเคค่อยๆเล่นกันแก๊กบอกแปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว <laughs> ทรงแบบรูปทรงมันแบบ
分かっててもやんなきゃなんねえ時があんだよ。
แปลกๆยังไงก็ไม่รู้นะ โอเคผมก็พยายามไม่ต้องแบบแหลมมากนะสำหรับไวโอเลตนะครับในเกมนี้ผมไม่ออกตายเกิดเลย ผมจะออกเป็นไอ้นี่นะอะไรวะจอเกาะนะจอเกาะธนูนะครับ Morning Star นะของแพงนะเกมนี้กะแบบกิ้งทีนึงอะขี้แตก
答えがない問題もあんでしょ。
<laughs> กิ้งทีนึงอะแม่งแบบ
考えすぎ。あげるわよ。
กิ้งทีขี้แตกอะขี้หักในอะ โอเคดาบแดงผมได้แล้วนะครับผมบอกเลยใครเลือกครึ่งหลอดนะผมให้นัดเดียวนะสำหรับตัวบางๆนะครับผม เพราะว่าโอเลตนี่ตัวฝั่งข้ามนี่ตัวค่อนข้างบางนี่ไวโอเลตนี่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ
結局助けられる人間なんて限りがあんのよ。
ผมบอกเลยกิ้งสองทียังไงก็แตกนะ และ ulti แบบค่อนข้างแรงนะผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนาะ เป็นตัว damage กายภาพที่ค่อนข้างแรงนะถึงว่าซีซีจะไม่แน่นเท่าไหร่ก็เหอะ
私が私であるためだもん。
แต่ damage พี่แกจัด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 เลยนะ damage จัดจ้านนะ damage กายภาพสำหรับไวโอเลตนะแล้วเหมือนโอเมนจะโดนนะช็อตนี้ โอเมนรอดหรือเปล่าโอเมนยื้ออยู่นะ แล้วไฮโน่เอ้ยแล้วไฮโน่โดนหรือเปล่าช็อตนี้โอ้ผมยิงไฮโน่โอ้โหเรียบร้อยผมตายคา ulti นะช็อตนี้ โอ้นัดละ2ดอกว่ะ แล้วยังไงเรียบร้อยปุ๊บแล้วดึงได้ช็อตนี้แล้วขายอยู่แล้วขายอยู่แล้วได้ทางของ ซานิสนะแล้ว ยิงเข้าหูสองทีครับจังหวะนี้เรียบร้อยได้ไหมสองโอ้ย แม่ช็อตนี้วิปโอ้ยลูดไป3หัวนะช็อตนี้ แม่ช็อตนี้แม่งวิปมีดูดเลือดใหญ่นะครับโอ้โห แต่เราก็ยังได้ Dark นะ ตัดมาก็เพื่อนเราตี Dark ยังได้อยู่นะครับ แม่เสียดายนะ ถ้าวิปไม่มีดูดใหญ่นี่ผมน่าจะเก็บไอ้น่าจะรอดไปได้อยู่นะ
あっそ。
ไม่น่าจะอะไรหรอกไม่น่าจะตายนะ
じゃあね。
แต่ก็โอเคได้อยู่นะเกมนี้ โอ้โหวิปมีดูดใหญ่อะดิ สยองคลี่เลยกันเลยทีเดียวนะ แต่เราได้ Dark แล้วนะครับ การันตีจบเกมแล้วช็อตนี้ fight สุดท้ายแล้วนะ โอ้ยแล้วแก๊กดึงโดนอีกแล้ววะโอ้ยแล้วแก๊กดูดนะช็อตนี้โอ้โห ulti เขาหัวเขาจังหวะนี้แล้วผมกิ้งยิงไปหนึ่งทีโอ้โหครึ่งหลอดนะโอ้ยแล้วนาคอนล้วงผมโอ้โหเรียบร้อยแล้วเก็บสี่ โอ้จบเลยหรือเปล่าโอ้ผมตายว่ะ อ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามเหลือตัวเดียวนะสำหรับบุลาดเรียบร้อยครับผมเก็บ ace ไปได้นะสำหรับทีมเรานะครับผมเรียบร้อยฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้เลยนะครับผม โอ้ไวโอนี่ตอนเกิดนี่ยิงตัวบางๆนี่สองนัดสองนัดหายนะผมบอกเลย ถ้าไวโอล้วงถ้าฝั่งตรงข้ามล้วงผ้านี่โดไวโอสวนนี่สองนัดล่วงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับไวโอเลตนะครับเป็น carry อีกหนึ่งตัวหนึ่งที่ น่าเล่นนะ สามารถหยิบได้ทุกเกมเลยนะครับผม มันก็เล่นสนุกนะครับผมตามสไตล์ไวโอเลตเนาะ ก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามนะครับผมไอ้พูดซ้ำพูดไปพูดมานะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> พูดไปพูดมาแล้วลิ้นพันนะครับผม